ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน ตั้งใจ นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย เหมือนเราเปลือเปลือตานิดนิด ไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ นิดนิด พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ท้องสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้เดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ต้องสบายนะลูกนะ ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว อย่าให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง ดินอากาศฟ้า หรือเรื่องอะไรที่ นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจใสๆ ใจสบายสบาย ใจเกลี้ยงเกลี้ยง ใจใสๆใจสบายๆใจเกลี้ยงๆนะจ๊ะ เราให้เวลากับตรงนี้สักหนึ่งหรือสองนาที ในการปรับทั้งร่างกายและจิตใจของเราเนี่ย ให้สบายๆ เพราะว่าถ้ากายสบายใจสบาย ก็เข้าถึงธรรมะได้ง่ายนิดเดียว พอกายสบายใจสบาย บุญก็จะได้ช่อง สอดเข้ามา ความสุขก็ได้ช่อง สอดเข้ามาในใจเรา ความบริสุทธิ์ก็ได้ช่อง ที่จะสอดเข้ามาในใจเรา ธรรมะก็จะได้ช่อง สอดเข้ามาในกลางกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่าง จะเป็นดวงใสๆ จะเป็นกายภายในใสๆ หรือองค์พระใสๆ ก็จะสอดเข้ามาในกลางกายเราได้ง่าย หรืออย่างน้อยก็นึกได้ง่าย วันนี้เราจะนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ ไว้ที่กลางกาย ในอริยบทสมาธิ ให้ท่านนั่งสมาธิอยู่ในกลางกายของเรา กลางท้องเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้อง เพราะว่าท่านเอาพวกเราทุกคน ไว้ในกลางกายท่าน กลางองค์พระของท่านที่มีนับไม่ถ้วน ท่านเห็นเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารักเคารพเทิดทูนบูชาท่าน จะเชื่อมสายบุญกับท่าน เราก็ต้องให้เห็นท่านตลอดเวลา แม้ไม่ชัดเจนก็ตาม แต่ต้องนึกถึงท่านให้ได้อย่างง่ายๆ แม้จะเป็นเพียงความรู้สึก หรือภาพจะเลือนๆลางๆ เขาโครงคล้ายๆหลวงปู่ก็ใช้ได้ แต่ต้องสบาย อย่าทิ้งคำว่าสบายสบายนะลูกนะ อย่ามองข้ามไป ไม่ว่าเราจะมานั่ง รวมกันก็ดี หรือนั่งตามลำพังก็ตาม ไม่ใช่เฉพาะวันนี้ อย่าทิ้งคำว่าสบาย อย่ามองข้ามไป ให้หาจุดสบายของเราให้เจอ คือนั่งแล้วเรา ไม่เบื่อ มีความพึงพอใจ อยากจะอยู่ในอริยบทนี้ไปนานๆ อยากทำสมาธิอย่างนี้ไปนานๆ อยากนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ อยู่กลางกายอย่างนี้ไปนานๆ แม้ไม่ชัดเจนก็ตาม รู้สึกถ้าเราได้อารมณ์นี้ จะเป็นอารมณ์ที่เราชอบเราพึงพอใจ อยากอยู่กับอารมณ์นี้ ความรู้สึกนี้ แล้วก็นึกคิดถึงพระเดชคุณหลวงปู่ไปด้วย ต้องทำให้ได้อย่างนี้นะจ๊ะ เพราะว่าพอเราเอาได้อารมณ์สบาย เดี๋ยวภาพนี้ก็จะชัดเจนขึ้นมาเอง ภาพของพระเดชคุณหลวงปู่ก็จะชัดเจนขึ้นมาเอง หรือภาพที่เราคุ้นเคย เช่นดวงใสๆ องค์พระใสๆ ก็จะชัดเจนขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียว เราจะมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ เพราะนั้นให้ลูก หาจุดสบายตรงนี้ให้เจอ ไม่ว่าจะนั่งอยู่ที่ไหนก็ตาม พอใจสบายกายสบายแล้วเนี่ย ใจเราจะหลุดจากสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าดินอากาศฟ้าจะเป็นอย่างไร ที่นั่งไม่นุ่มนวลก็ตาม ก็จะไม่เป็นอุปสรรค ต่อการระลึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ที่ท่านจะคอยกลั่นจิตกลั่นใจธาตุธรรมจำกิเลสเราให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่นะจ๊ะ เพราะนั้นประคองใจไปเรื่อยๆ อย่าส่งใจไปที่ไหนนะจ๊ะ ตั้งแต่เบาๆไปตรงกลางกาย นึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ อย่างสบายๆหรือละคุณก็ดวงและองค์พระจะนึกอย่างนั้นไปก่อนก็ได้ ถ้าดวงและองค์พระชัดการนึกถึงภาพพระเดชคุณหลวงปู่ก็ง่าย นี่สำคัญนะลูกนะ ให้ประคองไปเรื่อยๆ จะบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ หรือจะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เอาที่ เรารู้สึกสบายณช่วงเวลานี้ ซึ่งทำให้ใจเราไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น แล้วก็ไม่นั่งตึง จนลำบากกาย หรือตึงใจอะไรต่างๆเหล่านี้ รู้สึกชอบ อารมณ์อย่างนี้นะจ๊ะ เนี่ยประคองไปเรื่อยๆขอลูกทุกคน รวมใจให้หยุด ให้นิ่ง ให้ใจใสๆให้ใจบริสุทธิ์ ให้ใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ